ไม่เกี่ยว
อีกคนนึงชื่ออะไรนะแชมป์เก่าอะ
แชมป์เก่าคือนายกต้อย
รักต้อยไหม รักผู้หญิงคนนี้ไหมรักต้อยไหม
แล้วคนเอาไปเล่นนะ
แบบดราม่าแล้วแบบโอ้ยเฮ้ย ฉันดูเปรียบเทียบกันอ่ะฉันรักต้อยเลยอ่ะรักต้อยรักต้อยไหม
คืออยากให้ทุกคนที่เป็นแฟนการเมืองอะนะไปเสพแบบเพื่อความบันเทิงเฉยๆเพราะเวทีนครศรีธรรมราชคุณไม่ต้องชูนโยบายอะไรเลยก็ชี้หน้ากันเลย
เออ เออ
จะเอาใครแค่นั้นเลย
เออก็แค่แบบไอ้ที่อุดรนี้ยังต้องขายนโยบายกันเว้ยต้องยังพวกนักวิชาการกรุงเทพยังบอกว่าเป็นสงครามน้ำประปา
เออ น้ำประปา เอ อ
แต่ฉันไปดูรักต้อยไหม รักผู้หญิงคนนี้ไหม
เพราะอะไรคนใต้รักแล้วรักเลย
รักแล้วนี่ลิซ่าคนที่ไหนนะ
ใช่ คนพัทลุง
คนพัทลุงลิซ่าลองที่สมมติ ลงสมัครนายกอบจ รักลิซ่าไหม ผู้หญิงคนนี้รักผู้หญิงคนนี้ไหมรักลิซ่าไหม
อีกูใหญ่เยอะมาก
มึงได้เสียงเลยนะเว้ย
คนใต้ถ้าที่เห็นไหมถ้าจี้ถูกจุดคนใต้ในเนี้ยคนใต้ดูเยอะนะเฟนทอล์กอ่ะฉันจะบอกให้เอามายืนยันไป
เออ คุณแต่ฉันชอบคุณนะจะต้องเป็นอบจที่ยุติธรรม
อืม
เฮ้ยไอเราไม่เหนืออีกไอเราบอกโปร่งใสนี่นึกว่าเฉียบขาดยุติธรรมกับทุกคนเป็นของทุกคนคุณเป็นใครก็เข้ามาได้ไม่ต้องเป็นของพวกเราอบตไหนเทศบาลไหนอ่ะ
เออ ยุติธรรม ใช่ แล้วคนที่มีความรู้ความสามารถในจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกคนคือทีมงานของดิฉัน
เออ
เขาทำอย่างนั้นน่ะ
เอ้ยชอบฉันชอบ
<laughs> ฉันบอกให้ว่าสนุกกว่าอุดรเยอะ
เออรักลิซ่าไหม
มึงจริงๆคนนครศรีธรรมราชยืนยันมาหน่อย
เออ เออ
ยืนยันมาว่าสิ่งที่ลิซ่าพูดจริงไม่จริง เขตหนึ่งเอง
อืม
ที่ชนะแมนปกรณ์ไปก็เป็นประชาธิปัตย์
ไอ้มันประกรณ์ได้คะแนนเท่าไหร่วะ
ต่างจำได้ว่าแมนแพ้5,000อ่ะ
แมนแพ้1,000 เดียวพันกว่า
พันเดียวเลยเหรอ
แมนแพ้1,000 เดียวคราวหน้าปี70แมนต้องหลักแมนไม้
หลักแมน
รักผู้ชายคนนี้ไหม
ใช่คนใต้เขาสัจจะวาจาสำคัญศักดิ์ศรีสำคัญวันหนึ่งคือ วันที่มาหาเสียงเนี่ยมึงบอกว่ามึงจะเข้าไป ต่อสู้กับลิซ่าเพราะว่า
รักต้อยไหม รักผู้หญิงคนนี้ไหม
ทุกคนไปดูใน TikTok ตอนนี้มันมีแบบก็เรียกอะไรวะที่ใช้เสียงนี้อ่ะ
เออกูได้ดูอันนี้แหละ
แล้วเดี๋ยวอีกูใหญ่โดนเอาไปลง
ไม่ต้องเวอร์ชันคุณทักษิณ
ฮะ
คุณทักษิณไปใต้ทำไง
ผมกลับมาแล้ว
คุณไม่มีเวอร์ชัน
อย่าลืมผมนะ
ไม่มีเวอร์ชันใต้เหรอ
รักทักชินไม
มึงก็จะโดนสวนขึ้นมาเลยทันที
้
ว่าไม่
อะไรนะ
เทก็ใช้ได้เลย
หลักเท่งไม้
หลักเทงไม้ แล้วต้องให้เทงถือไอ้ดักตะลุงด้วยรักเทงไม้ รักเทงคนเอ้ย
พิธาก็ได้นะ
พิธาอาจจะขายไม่ได้เท่าเทงนะภาคใต้นะไอ้เท่งเป็นคนที่คนใต้เขารักมาก
ไอ้เนี่ย
ชื่อเท้งน่าจะติดตลาดที่ภาคใต้ว่ะ
ต้องทำแบบไอ้เหี้ยเหรอแบบตัวแขนแกว่ง
แล้วเทคไปดักขึ้นมา รักเทงมา
คนใต้รักแรงเกลียดแรง
ต้องหันข้าง ต้องหันข้างด้วย เทงต้องหันข้างป่าใสรักเทงมา
ไม่ครูใหญ่ขอเป็นเวอร์ชั่น แบบใต้
รักครูยายไหม รักผู้ชายคนนี้ไหมถ้าท่านรักผู้ชายคนนี้โอนเงินห้องโอนเงินเฮินเฮินโอนเงินห้องทาน เข้ามาที่เลขบัญชีนี้ กูสำเนียงกูได้ไหม
เริ่มไม่ได้แล้ว
ฮะ
เริ่มไม่ได้แล้ว
กูต้องไปซ้อมก่อนกูไปซ้อมก่อนกูจะไปเปิดดู
สำเนียง
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า